สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ9นะวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ ภาพรวมนะครับในวันที่ 23 นะครับพฤษภา เวลา 9 โมงนะครับ ก็เมื่อกี้มีรถพระป่าคว่ำนะครับนะแล้วก็ ไม่ว่าจะรถพระป่า ADA เอ่ยอะไรเอ่ย AVAX เอ่ย bitcoin ก็เอ่ย Ethereum ก็เอ่ยนะ นัดหมายกันคว่ำนะครับ นะก็พ่อใหญ่ทำนะพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ ไปขู่ขึ้นภาษีนะ คือ มันจะขึ้นภาษี EU นะ คือ EU ก็พอๆกับจีนนะ ก็อยากให้ลงตัวกันนะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นแค่การขู่กันเฉยๆนะครับเดี๋ยวสุดท้ายก็ลงตัวเอง นะครับ แล้วก็ ทำให้รถพระป่าคว่ำกันลงมาเลยนะครับภาพรวมในมุมมอง bitcoin นะครับก็ยังไม่เสียทรงมากนะครับหลังจากที่มันคว่ำมาแนวรับสำคัญก็คือ 107,812 นะครับ ก็ยังเอาอยู่นะครับแล้วเกิดแรงซื้อนะครับ เกิดแรงซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าอยู่ในเทคนิคกราฟของฟิโบนะครับถ้าเกิดแรงซื้อกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับนะ ภาพรวมเป้าหมาย ของ การล้างนะครับก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับนี่ 103,000 113,000 ถึง 114,000 เนี่ยจะขึ้นไปทักทายนิวไฮรอบต่อไปนะครับ นะสำหรับภาพรวมของ Bitcoin นะ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม rebound กลับมาแล้วนะ หลายๆตัวก็ยังมึนอยู่นะครับนะ หมูเด้งก็มึนอยู่นะลบ 10% นะ Ethereum ก็มึนอยู่นะครับนะจากอยู่แถว 2,700 นะ ลงมาแถว 2,500 กว่านะครับเนาะ ก็ตัวเล็กๆก็เริ่มมึนกันอยู่นะครับนะว่ามึงจะเอาไงวะให้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ ภาพรวมในวันนี้นะครับตลาดอเมริกาก็จาก 5,900 นะครับ จะหมดเหมือนจะหมดหวังหรือเปล่าหรือสถิติมันจะเข้าคงเดิมหรือเปล่า สถิติมันจะเข้าแบบรูปแบบเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เนี่ย เริ่มมีหลุดเส้น200นะครับ SPX นะ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า SPX ตลาดธรรมดามันยังไม่หลุดไง มันแค่เด้งแถวเนี้ยหวังว่าจะเด้งนะถ้าเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมาก็บันเทิงนะครับ หลุดเส้น200ตัวอื่นก็ลากม่วงกันนะครับ นะก็เล่นอะไรกันขนาดนี้นะครับ นี่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดกลับไม่ได้จะเป็นเรื่องเลยนะ คือถ้าหลุดลงมาแล้วขึ้น retest แล้วไม่ผ่านอีกเงี้ยเหมือนในอดีตเนี่ย SPX ทำ new low ใน Bitcoin ก็น่าจะจบรอบไปเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่เราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ นะ ระวังไว้ก่อน เพราะยังไงมันต้องวิ่งตามกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็พูดให้ระวังไว้นะ พยายามอย่ามา run trend นะพยายาม SL นะ ถ้าเราจะลุ้นไปข้างบนเงี้ย เอาง่ายๆแค่ Bitcoin เอาแค่ Bitcoin หรือ Ethereum หรือ Altcoin อะไรต่างๆ เราต้องเน้นคำว่า SL เพื่อลุ้นแค่นั้นเองนะครับ นะอย่าไป run trend ดูนะสถิตินะครับ มันเป็นสถิติที่นักเทรดระดับเก่าๆนะครับ เขาเอาประวัติเก่ามาอ้างอิงนะครับ รูปแบบที่คุ้นเคยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดกลับลงก็เป็น new low แล้วไอ้พวกนี้ก็อยู่ไม่ได้นะครับ อยู่ไม่ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเราก็ระวังไว้แค่นั้นนะครับทีนี้ bitcoin เนาะ มาคุยกันแป๊บๆเดียวก็เด้งขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะหลังจากที่ทุบมาเมื่อกี้นะครับ ก็รอรอรอนะครับรอรอ ก็ภาพรวมในวันนี้นะครับ day นะครับ เกิดสัญญาณ golden cross ตัดขึ้นนะครับนะ MA 50/200 ตัดขึ้นนะ ภาพรวมเป้าหมายก็คือ130,000นะครับ เราค่อยว่ากันเนี่ยแถวเนี้ย ค่อยว่ากันก็เริ่ม TP เลยนะครับ อยู่แถวนี้ก็ต้องเริ่ม TP เลย ครับ ส่วนสัปดาห์นะครับ ภาพรวมสำคัญนะ คือที่วิเคราะห์ไปว่า day ปิดสูงกว่า 107,812 เนี่ย ความได้เปรียบของ แท่งเทียนเนี่ยที่จะไปต่อเนี่ยมันจะมีสูง เพราะฉะนั้น week เนี่ยเหลืออีกประมาณวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม อีก 3 วันวันจันทร์เปิดมาเนี่ยจะต้องสูงกว่า 107,812 เป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยทำ new high ต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ระดับเดือน ก็มีโอกาสที่จะไปต่อ นะครับ ก็อยู่ที่เวลาแล้วล่ะนะครับ ที่จะเป็นคำตอบนะครับ เช็คภาพรวมของเอาคอยก่อนดีกว่านะครับ คือไม่อยากไปพูดอะไรเยอะในช่วงที่เกิด ข่าวอะไรไม่ค่อยดีนะครับนะเดี๋ยวถ้ามันไม่ดีเลยเถิดมามันจะยุ่งนะครับ เราก็พยายามมีแผนมี SL นะครับ ยกเทียบก่อน เอาตัวที่มาเทียบก็คือ Ethereum Sol เอ้ย Ethereum BTC Sol BTC นะสายคู่แพของ BTC เลย นะจุดต่ำสุดก็เป็นจุดสูงสุดนะครับ มีการไหลเข้า Bitcoin ไอ้นี่ก็ย่อกันลงมานะครับ พอไอ้นี่ dominant ลงต่ำนะครับ ลงพร้อมกันอยู่นะครับ ผมพยายามวัดว่ามันมีความแตกต่างอะไรบ้าง Bitcoin มันไหลมาเข้าเอาคอยบ้างไหมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้สูงอันนี้ลงต่ำ นี่ลงต่ำนี่ขึ้นสูงโอเคมันเหมือนกับกำลังเก็บของกันอยู่นะเป็น sideway ออกข้างเก็บของ sideway up ด้วยนะ แต่ถ้าวัดจากจุดตัดนะครับ ถ้าวัดจากจุดตัดแล้วเนี่ย หลังจาก dominant เนี่ย dominant ตัดลงต่ำกว่า 64% เนี่ย โซนเนี้ยนะครับ เหมือนกับตาชั่งนะครับมันเหมือนกับมันวิ่งสวนกันขึ้นไปนะ มันเหมือนกับวิ่งสวนกันขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มก้อนอะไรต่างๆนะครับก็ภาพรวมถ้า เอาเมาส์ถ้ามันไม่ตัดกันอย่างนี้ลง แล้ว dominant ขึ้นต่อเรื่อยๆแบบนี้ก็ยังไม่มีมุมมองของการจบรอบหรือว่า ไม่เกิด altcoin season ตอนนี้ยังเกิดอยู่นะครับเนาะเพราะว่ามันวิ่งสวนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูเนาะว่าถ้าเกิด มันจะวิ่งสวนกันขึ้นเงี้ย เช่นตัวนี้ขึ้นต่อตัวนี้ขึ้นต่อตัวนี้ลงต่อเงี้ยนะครับก็จะเป็นมุมมองการเข้าทำเอาคอยนะครับ เนาะก็จะประมาณนะครับ ทีนี้ภาพรวมในตลาดณตอนนี้นะครับเนาะ ก็ตัวอื่นก็หงอยๆกันมาหน่อยนะเพราะเมื่อกี้ถือว่าข่าวแรงพอสมควรนะ มันก็ทำเป็นเล่นแบบ พูดซะแบบ ก็ใครเทรดหน้าข่าวทำ น่าจะออกสั้นกันไปแล้วนะ ถ้าใครหวังแบบ ยิงยาวก็ลุ้นเอาแล้วกัน นะครับ สำหรับภาพรวมนะเอาคอยบางตัวลงแรงนะ 0.3 เลยอันนี้มีมนะ ลงมา 0.26 นะครับ ดอทจากวิ่งอยู่แถว 0.25 นะลงมาประมาณ 0.22 นะครับพยายามหน่อยนะครับเนาะ ก็ไปเจอข่าวนะรถป่าควับทันทีนะครับ โอเค ก็ ดูจากภาพรวม 4 ชั่วโมงก็โอ้โหทิ้งไส้ยาวเลย นะครับ support มันยังอยู่ดีนะครับ นี่ลายต่อไปนะ 101,000 เดี๋ยวเจอกัน นะครับ เจอกัน เดี๋ยวดูสภาพคล่องก่อนนะครับ ดูวานกันบ้างนะวาน5078เป็นยังไงบ้างนะ อัดไซส์มา 7,500 BTC นะครับตอนนี้กำไร1ล้านอยู่ จุดล้างอยู่ 101,000 นะครับโอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปห่วงมันโคตรเสี่ยงอยู่ไม่โดนล้างง่ายๆโอ้แต่30วันกำไรหายนะ30วันล่าสุดเหลือ65ล้านนะครับ จาก85ล้านกำไรหายไป15ล้าน มันไปลองอะไรมาอีกลอง Ethereum นะครับล่าสุด ลอง Ethereum โอ้ 2,657 เมื่อกี้หรือเปล่า ตอนนี้มัน 2,500 แสดงว่ามันลองก่อนข่าวนิดเดียวเองนะครับ นะ แต่ลองไซส์63ล้าน นะครับ โอเค เดี๋ยวสาย short ก็ยังแดงกันอยู่นะไม่มีใคร short และเขียวเลยนะ ส่วนสาย long ส่วนใหญ่จะเขียวนะ นี่สภาพคล่องนะครับ130,000โดนนะครับ มาลงมาล้าง190,000 180,000ไม่ได้ล็อกอินไป ดูนี้ ลุ้นๆกันหน่อย โอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ